สวัสดีค่ะ ข่าวดีข่าวล่าสุดมาไวนะคะ แอร์เอเชียนะคะ จะเริ่มให้บริการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มสำหรับผู้โดยสารในเที่ยวบินในประเทศแล้วนะคะ เริ่มวันแรกวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ลงคลิปนะคะ คืนนี้พรุ่งนี้เช้านะคะ ใครที่ขึ้นเครื่องแอร์เอเชียนะคะ สามารถซื้ออาหารว่างเครื่องดื่มทานบนเครื่องได้เลยนะคะ ไม่ต้องรออีกต่อไปแล้วนะคะ และใครที่แบบว่าหิวนะคะ ก็สามารถเปิดเมนูได้เลยนะคะ เมนูจะเสียบไว้ในกระเป๋าหน้าที่นั่งค่ะ เปิดมาแล้วเลือกชมได้เลยนะคะ เมนูเรามีให้เลือกมากมายรายการอาหารเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องหิ้วท้องรอกันต่อไปแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะแอร์เอเชียมีขายเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้นะคะ ในเที่ยวบินในประเทศนะคะ ไฟล์สั้นๆนะคะ เดินทางในประเทศก็สามารถเลือกซื้ออาหารได้แล้ว แล้วก็เรามีเมนูใหม่มาแนะนำด้วยนะคะ เมนูใหม่ของเรานะคะ จริงๆไม่ใช่เมนูใหม่แต่ว่าเป็นเมนูที่ขายดีมากๆนะคะ แต่ว่าเราจะวนเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆไม่ให้ผู้โดยสารเบื่อนะคะ และเมนูที่จะนำกลับมาขายใหม่ในเดือนกรกฎาคมสิงหากันยา 3 เดือนนี้นะคะ จะเป็นเมนูข้าวเหนียวไก่ย่างดาด้าค่ะ เป็นข้าวเหนียวไก่ย่างร้านข้าวเหนียวเนี่ยนุ่มเหนียวหนึบมากนะคะ ข้าวเหนียวอร่อยมาก ไก่ย่างเนี่ยก็เป็นเนื้อสะโพกเนื้อล้วนๆเน้นๆเลยนะคะ ไก่ย่างย่างมาหอมอร่อยมากๆ และที่สำคัญซอสอร่อยมากค่ะ เพราะว่าเป็นซอสแจ่วมะขามนะคะ มันจะมีความเปรี้ยวอมหวานกินด้วยกันเนี่ยมันอร่อยนุ่มละมุนมากนี่พูดแล้วแบบน้ำลายไหลหิวข้าวอยากกินข้าวเหนียวไก่ย่างเลยนะคะ ขึ้นไปแล้วสั่งได้เลยนะคะ ข้าวเหนียวไก่ย่างดาด้าหรือว่าจะสั่งจองมาล่วงหน้าก็ได้ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้สั่งจองมาล่วงหน้าก็ไม่เป็นไรนะคะ ซื้อบนเครื่องได้เลยนะคะ กล่องละ 150 บาทค่ะ และเมนูเครื่องดื่มที่มาใหม่ล่าสุดของแอร์เอเชียนะคะ ภูมิใจนำเสนอมากๆ เพราะว่าไม่เคยมีขายมาก่อนขายที่นี่ที่แรกครั้งแรกนะคะ คือเมนูที่ชื่อว่า White Malt Choco ค่ะ เป็นเครื่องดื่ม White Malt นะคะ หอมมาก มีกลิ่นหอมของ White Malt นะคะ ราดด้วยซอสช็อกโกแลตนะคะ เข้มข้น ผสมกันอย่างลงตัวหวานหอมกำลังดีเลยนะคะ จำหน่ายในราคาแก้วละ 90 บาทนะคะ ราคาเดิมเลยค่ะ และอีกเมนูหนึ่งนะคะ เป็นเมนูยอดฮิตเช่นกัน นั่นคือเมนูขนมปังนมเย็นเนยสดนะคะ ซึ่งแอร์เอเชียร่วมกับ After You นะคะ เป็นเมนูขนมปังเนยสดนะคะ ที่ขึ้นชื่อของ After You แล้วขายดีและหอมอร่อยมากๆ เนื้อขนมปังนุ่มนะคะ สอดไส้นมเย็น นมชมพูนะคะ จำหน่ายกล่องละ 90 บาทนะคะ สามารถซื้อคู่กับเมนู White Malt Choco ได้นะคะ ซื้อ 2 แก้วนะคะ ในราคา 150 บาทนะคะ สามารถซื้อ White Malt Choco 2 แก้ว 150 บาท หรือว่าเป็น White Malt Choco 1 แล้วก็ขนมปังนมเย็นเนยสดอีก 1 นะคะ ซื้อคู่กันได้จับคู่กันได้นะคะ 2 ชิ้นในราคา 150 บาทคุ้มมากๆค่ะ ประหยัดไปเยอะเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่อิ่มก็มีเมนูให้เลือกมากมายหลากหลายรายการนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นเมนูแนะนำเฉพาะ 3 เดือนนี้นะคะ ซึ่งเมนูอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามโปรโมชั่นตามเดือนต่างๆนะคะ สามารถติดตามได้ผ่านทางช่องทาง YouTube Junie The High Flyer ได้เลยนะคะ เราจะมีเมนูใหม่มีสิ่งใหม่ๆมาแนะนำมีโปรโมชั่นมาแนะนำตลอดเลยค่ะ ส่วนใครที่กลัวว่าอาหารบนเครื่องจะหมดนะคะ หรือว่ามาไม่ทันนะคะ หรือว่าไม่ต้องการที่จะซื้อในปริมาณเยอะๆ กลัวว่าบนเครื่องจะมีขายไม่พอก็สามารถกดสั่งจองมาล่วงหน้าได้นะคะ ตอนซื้อตั๋วก็กดบวกเพิ่มไปเลยนะคะ ว่าจะสั่งอาหารเพิ่มหรือว่าถ้าใครเปลี่ยนใจอยากสั่งเพิ่มทีหลังก็สามารถทำได้เช่นกัน สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้ในช่อง YouTube ของช่องนี้ได้เลยนะคะ มีสอนวิธีการที่จะสามารถสั่งจองอาหารหลังจากที่จองตั๋วไปแล้วเช่นกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เมนูชื่อว่าอะไรนะ
White Malt Choco
White Malt Choco ไม่ใช่อ่ะ เป็นซอส
White Malt Choco
White Malt Choco